จะได้แก่ไหมล่ะเพื่อนๆ จะได้แก่ไหมล่ะเพื่อนๆ จะได้แก่ไหม ไหม อันนี้ลูกเล็กๆ โอ้โห ตายแน่ๆเลย แค่วันเดียวนะคะ เพื่อนๆ วันนี้พายุเข้า บอกแล้วว่าต้องรีบทำ ได้หางมันมาจากประเทศอเมริกาเนาะ เจอหางของมันวันนี้ ใหญ่ไม่อยากเข้าสวนหรอกแบบนี้ หนาวก็หนาวลมมาแบบนี้ โอ้ยใครจะอยากเข้าล่ะ บ้านเมืองนอกมันแบบอย่างหนาแน่นนะ ถ้าเป็นบ้านเมืองไทยเราก็น่ากลัวเนาะ อันนี้อยู่ในบ้านไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ไม่ได้ยินอะไรหรอกเนาะ ยายว่าจะไปเทาะไอ้ขุดไอ้นั่นนะ เดี๋ยวตอนบ่ายรอดูก่อน ขุดไอ้ดอกรักเรดอกคำมั่นสัญญา เปิดประตูให้ดูนะ เย็นปะ เห็นป่ะเพื่อนๆ หลังคาไอ้ไก่ ร่วงลงมาแล้วนน พี่มือเดินออกไปดู ไม่ใช่อะไรหรอกเราจะรื้อออกแล้ว เราตัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว ตัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็มันก็แบบไม่มาตรฐานแล้วเนาะ คือปีหน้าเราก็จะ รื้อออกแล้วแหละ แฟนยายแบบว่าทำให้มัน ดึงตะปูออก เยอะแล้วนะ นน พี่มืนไปดูบอกว่าระวังหน่อยนะ จริงๆถ้าไม่มีไก่ไม่มีกระต่ายอยู่ตรงนั้นเราก็รื้อออกแล้วแหละ คือตั้งใจจะรื้อออกแล้วแหละ ไม่มีร่มให้ไก่แล้วทีนี้ ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวปีหน้าก็ทำใหม่ ฟักแม้วยายไม่ใช่ร่วงออกหมดละบ่ ฟักแม้วลูกมันใหญ่เนาะ ลมมาแรงๆมันร่วงหมดเลย ตอนนี้ผลไม้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอ้ ห่านบิน โอ้ ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ แฟนยายแค่ไปดูกลัวแบบว่าเปิดกระต่าย <laughs> กลัวเปิดกลัวกระต่ายวิ่งหนี โอ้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 พี่หมื่น ลมแรง ทับคนแต่ว่า พี่หมื่นไปรื้อออกแล้ว โอ้ย ตาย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  ตายแน่ๆ ให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่าง ตาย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  จะได้แก่ไหมล่ะเพื่อนๆ จะได้แก่ไหมล่ะเพื่อนๆ จะได้แก่ไหม ไหม อันนี้ลูกเล็กๆ โอ้โห ตายแน่ๆเลย แค่วันเดียวนะคะ นี่นะคะ แค่วันเดียว อันนี้เดี๋ยวหาที่กันบังก่อน หาที่หลบกันบังก่อน อยู่นี่นะ ห้ามร่วงนะ ตรงนี้ดีกว่า จะได้แก่ได้พันหน่อย ห้ามร่วงนะ จะได้แก่ได้พันสักหน่อยไหมเนี่ย หาที่หลบไว้ให้ก่อน อันนี้ก็อยู่ข้างบนนะ นี่ต้นหักแล้วนี่ โอ้ย ดูดิ ถ้ามาอีกรอบจะเหลือไหมเนี่ย ดูดิ วันนั้นเก็บให้เพื่อน โอ้ย นน อันนั้นก็ร่วงแล้ว ร่วงแต่มันยังติดอยู่กับกิ่งไม้ โอ้ย นี่ อีกอันหนึ่ง โอ้ ตายแน่ๆ ปีนี้ ดีนะที่ไม่ปลูกเยอะ ถ้าปลูกเยอะร่วง นี่ ตรงนี้อีก โอ้โห เอ้า ตรงนี้มันไปไหนหมด มันตั้งเยอะนะเนี่ย มันเยอะนะเนี่ย ลงมาข้างล่างเหรอ นี่ นี่ลงมาข้างล่าง ข้างล่างให้มันอยู่ข้างล่างไป มันคงไม่ร่วงหรอกข้างล่าง <laughs> เพื่อน วันนั้นวันที่ยายไปเก็บเห็ดก็ร่วงนะ แต่แฟนยายเอาไปให้กระต่ายกิน แต่ไม่รู้ว่าร่วงเยอะแค่ไหน โอ้ย หมด อุ้ย เอา อุตส่าห์ว่ามันหลงเหลืออยู่ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง <laughs> โชคดีไปเนี่ย ยายเห็นมันพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีลมอะ ยายถึงฉีกไปเมื่อวานเนี่ย ฉีกไปทำข้าวต้ม ดูดิ เนี่ย หัก เดี๋ยวยายก็ตัดแล้ว ตัดคลุมไว้แล้ว รอดูพยากรณ์อากาศวันไหนที่มันหนาวติดลบ ยายก็จะตัดคลุมไว้แล้วเนาะ Wie, wo, was?
Komm. Hier.
Dann gehen Sie hoch. Kamera dort, okay?
Okay. Da. Entweder tust du hier hochdrücken und ich tu mit dem Stechen, dass wir hier drüber kriegen, dass da drüber fällt. Moment, Moment, so weit bin ich noch nie. Ah, noch ein Stück. Okay. Rüber, rüber, rüber.
Nicht gehen zu meiner Frau.
Da hinten hängt's noch drüber. Okay, alles klar. Danke. Und hier ist mein Eisen.
Einer hier.
Das sind ein Haufen Nägel. Die Nägel würde ich erst rausziehen da, ey. Und wo ist denn jetzt mein Eisen? Hier hinten, glaube ich.
Hinten, ich habe gesehen, irgendwo du dort liegt.
Hier nicht.
Ich habe gesehen, du in Hand vorher.
Dort, denke ich. Da hinten liegt's, da hinten liegt's.
Ah.
Dort liegt's irgendwo. Geht's? Kommst ran? Die musst du ziehen. Die Nägel in den Eimer rein da.
Da vorne ist auch noch ein Nagel. Ach, du nicht. Du immer. Alles besser wissen, aber dann noch nicht.
ที่ได้นะ Hammer นี่ in Thailand. In Thailand.
Ah ja, Thailand. Geht doch einfach hier. So. Noch eine Plane von dir. Noch eine Plane zum Zudecken.
เก็บฟักทองก่อน โอ้โหย แหม ฉลาดดีแท้ ดูมัน ดูมันเพื่อนๆ โอ้ยเนาะ อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ ลูกหนึ่งอยู่แถวไหนอะ นี่ ขุดๆ ถมๆ ทิ้งไว้ ได้สองลูกก็เอา ลูกเล็ก นี่น่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ได้แล้วนะนี่ เหลืองๆ แล้วนี่ เดี๋ยวจะเอาไว้เก็บไว้ นี่ เหลืองๆ อันนี้ยังเขียวอยู่ นี่ได้อยู่นะนี่ ไว้ทำพันธุ์ ไว้ทำพันธุ์มั่ง โอ้ อันนี้ลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้ทำไงเนาะนี่ เสียดายเด้ มันแก่แล้ว ไปเก็บไข่ก่อน นี่ไม่ต้องขึ้นมา ขึ้นมาทำไมอ่ะ นี่นะคะ ไปทีนี้จะไปถอนดอกรักเร่กันนะคะ เฮ้ย ดอกคำมั่นสัญญารักเร่ยังไม่ถอนหรอก รอดูก่อน มันเพิ่งจะออกดอก